อุ้ย
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
และวันนี้กับพวกเราสี่สาวที่เคยกับช่อง
TOODs OFFICIAL นะคะ
ซึ่งวันนี้
ก็จะมาแนะนำนะคะซีรีส์ใหม่ที่กำลังจะ on นะคะ ในวันอาทิตย์นี้แล้วนะคะ
ปังมากพี่นัท
ก็คือซีรีส์เรื่อง BITE ME นะคะ ส่งร้อนเสิร์ฟรักนะคะ ซึ่งบอกว่าเห็นตัวแบบ trailer แบบเมื่อนานมาแล้วนะ รู้สึกแบบดีนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะคะเขาปล่อยเป็น Official Teaser มาแล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ แต่ยังไงคะ
ต้องกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ
แล้วก็ไปเมามอยกันท้ายคลิปนะคะทุกคน
ค่ะ
ไปเลยค่ะ ไลแมนหนึ่งโอ้ยพ่อเชฟคิวบิกหนึ่ง
อุ้ยแม่เบนปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอเหมือนแม่เบนเลยอ่ะ
แม่แกงเขียวหวานหนึ่งพระเอกได้อยู่นะแม่
ครับเชฟแต่ว่าเหมือนอยู่นะเหมือนแม่เบน
ออเดอร์น้องไลน์แมนยังไม่ได้เลยค่ะ
ข้าวผัดแกงเขียวหวานไก่ สุดพิเศษจากร้านอิ่มเอื้อ ให้น้องครับ
อุ้ย
ถ้าน้องไลน์แมนคนนั้นมาอีก บอกผมนะครับ
คนไหนคะ
ก็คนที่พี่จะกินเขาไง
ของหนูค่ะเชฟ
ของเชฟ
ความเก่งในการทำอาหารเหนือกับอาหารไทยของแม่กับยาย ไปรวมอยู่ที่ตัวเอกหมดเลย
อุ้ยรัตดาอมรดินหนึ่ง
รุ่นใหญ่ด้วยนะ
ใช่
ใช่คุณภาพเวอร์
แล้วคุณดู
เชฟคะน้องไลน์แมนมาแล้วค่ะ
เอกแกงเขียวหวานไก่ต้มข่าไก่ทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
ครับเชฟ
วันแรกที่เราเจอกันน่ะ เอกทำให้พี่ประทับใจในตัวเอกมากเลยรู้เปล่า แค่ได้รู้ว่ามีเอกอยู่ข้างๆพี่ก็สบายใจละ
คนอะไรจะแสดงออก
พี่ตั้งใจจะส่งเอก เข้าแข่งขันในรายการ The Chef ผมว่า สิ่งที่พี่ทำ พี่ทำเพื่อตัวเองมากกว่า
เพราะทั้งหัวใจของฉันคือเธอ แล้ววันนี้เราก็หากันเจอ จากที่ไม่เคย จากที่ไม่เป็นก็เริ่มเข้าใจ ให้ฉันสัญญา ตอนนี้ก็ได้จะรักเธอคนนี้เป็นคนสุดท้าย ทุกๆเรื่องที่ต้องเจอขอแค่ฉันมีเธออยู่
สายตา
ข้างข้างกัน
ส่งร้อนเสิร์ฟรักนะคะ
อุ้ยเขามีช่องการติดตามเยอะมาก
จบแล้ว
จบแล้ว
หาพระเอกจากไหนมา พูด
เราเพิ่งรู้จักเนาะ
ไปหาพระเอกจากไหนมาคะ
สำหรับตัวของพระเอกอะ
หล่อมาก
แต่ตัวของนางเอกเราก็เคยเห็นหน้าค่าตากันอยู่แล้ว
ใช่เคยเห็นหน้าค่าตาอยู่แล้ว
ในวงการของหนังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้เนาะก็จะเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่กำลังจะมาเนาะแล้วก็เราอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวช่องเราก็คงจะได้ทำ reaction แน่นอนนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะแล้วก็นอกจากที่มันจะเป็นแบบซีรีส์รักแล้วอ่ะมันยังสะท้อน แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการทำอาหารน่ะ
เขาแบบไทยด้วยนะ
คือเราไม่ค่อยเห็นเนาะซีรีส์วาย
ที่ทำอาหาร
บวกการทำอาหารเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูอาหารแต่ละอย่างที่เขาทำมาดูแล้วแบบ โหดีมากเลยอ่ะนึกว่าดู MasterChef อยู่นะคะ
ก็อิงมาจาก MasterChef หรือเปล่าแม่
อาจจะ based on มาจากนั้นหรือเปล่า
เพราะว่าทุกอย่างดูแบบที่เขาจัดจานคือสวยมากเหมือนกันรังสรรค์แบบโดยเชฟแบบจริงจัง
คือนอกจากจะได้ดูหนังแล้วก็ยังจะได้ดูวิธีการได้ดูสูตรได้ดูอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับการทำอาหารไปด้วยเนาะ แล้วก็เหมือนเมื่อกี้มันจะมีจุด conflict จุดหนึ่งเนาะที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือเหมือนตัวพระเอกกำลังจะส่งนายเอกไปประกวดรายการทำอาหารรายการหนึ่งแต่ดูตัวนายเอกกลับรู้สึกว่าแบบ พูดว่าเขาทำเพื่อตัวเอง ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็น conflict นี้ขึ้นมาได้เนาะ
เหมือนแบบ
มันเป็นสิ่งที่น่าติดตามนะ
เหมือนแบบไปอารมณ์แบบเป็นตัวแทนอย่างเงี้ยเพื่อให้ร้านตัวเองแบบมีชื่อเสียงขึ้นอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ก็ ตีได้หลายมุมมองเนาะแต่เราไม่รู้ไงว่าซีรีส์เรื่องนี้ based on มาจากนิยายหรือเปล่าหรือว่า based on มาจากไหนก็ถ้ามีใครรู้ก็แนะนำกันได้นะคะแล้วก็เหมือนจะเป็นแบบ background จะเป็นภาคเหนือด้วยเนาะ
ใช่
พอดูจากมันจะมีวิวของภูเขาแล้วก็ ตอนที่เขาอยู่กับแม่เนาะมันจะมีความแบบเหนือ
เหนือหน่อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะนักแสดงสมทบที่คับคั่งซานีเอ่ยยังไงรัดเกล้าอมรดินเอ่ย
ได้รุ่นใหญ่ขนาดนี้มาเล่น
ใหญ่แบบมาเล่นขนาดนี้
แปลว่าหนังเรื่องนี้ต้องไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาทุกคนต้องติดตามเลยนะแค่แม่รัดเกล้ามานี่คือจึ้งเลย
ยังไงคะยังไงคะมีอะไรเพิ่มเติมกันไหม
น่าดูค่ะรอติดตามวันอาทิตย์
เนาะ ก็อีกไม่กี่วันเนาะทุกคน
ใช่
อีก 5 วันนะคะ ก็จะได้ดูแล้วสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ใน EP ที่ 1 นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเนาะทุกคนมาฟินมาจิ้นพร้อมกันนะคะ แล้วก็ยังไงอย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะ เวลาคลิปลงก็จะได้แบบมาก่อนใครนะคะ มาเร็ว
Number one
เหนือแสงนะคะทุกคน
มาแล้วค่ะคนที่หนึ่ง
แล้วก็นะคะยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพวกเรานะคะ แล้วก็มาพูดคุยกับพวกเราหรือใครอยาก spoil อะไรก็มา spoil กันได้คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะคะ
เต็มที่ค่ะ
แล้ววันนี้พวกเราทั้งสี่คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ